สวัสดีครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาช็อตต่อช็อต by กระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง Hello to all members to your soul mystery shot by shot of Resident Evil Detective Resident Evil Subtitle by DM Channel MANDARKMASTER Resident Evil Series Thank you. เอาละครับ เราจะมาเริ่มแกะรอยไขปริศนาแบบช็อตต่อช็อตนะครับ กับเรื่องราวของ Leon Scott Kennedy กับแคลร์เรดฟิลด์นะครับ ที่ในตอนนี้ได้มีการเปิดตัวนะครับ ตัวอย่างของลีออนกับแคลร์ออกมาเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวอย่าง สอง อันนี้เนี่ยมีความแตกต่างและสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ดังนั้นเราจะมาแกะรอยช็อตต่อช็อตโดยเน้นหลักที่ตัวอย่างของลีออนนะครับว่าจริงๆแล้วช็อตต่อช็อตนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ จุดเริ่มต้นของช็อตแรกเนี่ยของตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าช็อตแรกที่ผมหยิบยกขึ้นมาคือช็อตที่ลีออนกับแคลร์เนี่ยได้มีการร่วมมือกันนะครับ มองไปที่สัตว์ประหลาดบางอย่างบนเพดาน นั่นก็คือ The Licker The One Shot Intro of Leon Scott Kennedy and Claire Redfield to confront of the Monster Signature of Resident two nineteen ninety-eight of the Licker นั่นคือจุดเริ่มต้นของช็อตแรกที่ต้องหยิบยกมาครับ สู่การ come back to the legend in the past คือการกลับสู่อดีตของ Resident Evil นั่นเองนะครับ นี่คือรูปที่หนึ่งนะฮะ ช็อตต่อมา The shot behind the scene Leon Scott Kennedy serious face ก็คือหน้าตาของลีออนที่มีหน้าตาเคร่งเครียดครับ เหมือนจะเป็นแบบเหมือนจะขรึม กับแคลร์เรดฟิลด์เนี่ยที่ทำหน้าตาล้อเล่นนะครับผมแคลร์เรดฟิลด์ the funny face ก็คือหน้าตาแบบล้อเล่นเต็มที่นะ แล้วดูรูปต่อมา the next อ่า the next scene him smile and Claire serious ครับ เริ่มจะซีเรียสแทนละ คือตะกี้แคลร์ยังยิ้มอยู่เลย แต่ตอนนี้แคลร์ยิ้มไม่ออกแล้ว ดู เนี่ยครับ นี่ยิ้มนี่เครียดแทนละ แต่จุดที่สำคัญก็คือ the hidden of the behind the scene in the picture of the blood blood on the shirt in the armor blood on the shirt in the armor two prototype in Resident Evil two nineteen ninety-eight and Resident Evil two Remake Leon Scott Kennedy two Blood of Protect the one spy named Ada Wong The Legend Scene in the Resident two Remake Go to appear in the movie ก็คือการกลับมาของซีนตำนานครับ การเกิดบาดแผลตรงบริเวณนี้กับรอยเลือด เกิดขึ้นจากการบังกระสุนปืนนะครับผม แล้วก็มันก็เป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่มีการถ่ายทำเนี่ยโดยเน้นไปที่จุดนี้เป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากแคลร์ Claire feel the blood on the face her attack of the zombie and Cerberus dog ก็คือเธอเนี่ยหน้าตาดูจากประมาณนี้ถ้าจากตัวอย่างเนี่ยคือโจมตีไปที่พวกหมากับผีดิบครับ ก็เลยเกิดเลือดสาดกระจายนะฮะ แต่ตรงนี้ถ้ารอยเลือดลักษณะแบบนี้อยู่ในเสื้อด้านในเนี่ยเกิดขึ้นจากการปกป้องเอดาวองครับ ซึ่งตอนนี้เอดาวอง not appear in the trailer and her to appear of by producer coming soon คือมีการพูดถึงกันตอนนี้ว่าน่าจะมาเร็วนี้จากผู้กำกับแน่นอนครับโจฮันเนสโรเบิร์ต to wait of the อ่า of the appear her ก็คือเตรียมที่ผู้กำกับเตรียมจะเปิดเผยนะครับ After the behind the scene poster to release of Leon Scott Kennedy use M one nine one one and Claire Redfield Albert Wesker Jill Valentine Chris Redfield นะครับ นี่ก็คือโปสเตอร์ที่มีการปล่อยตามออกมานะครับ The next poster after Umbrella Corporation poster Umbrella Corporation poster prototype in Resident Evil two อ่า Resident Evil two nineteen ninety-eight of prototype Umbrella Corporation to destroy the city ก็คือง่ายๆ รวมๆว่าเป็นต้นแบบว่า Umbrella เนี่ยคือคนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายในเมืองนะครับนั่นก็คือใช้รูปลักษณะนี้ And the after poster Umbrella Corporation to cover of the Arklay Forest Claire Redfield use the shotgun to poster นะครับ ก็คือใช้ลูกซองทั้งสองตัวอย่าง Leon use M one nine one one in poster one ก็คือใช้แค่โปสเตอร์แรก and poster two him stand not use M one nine one one and Albert Wesker use of Samurai eight shot ก็คือ Samurai หัวตัดนะครับ Jill Valentine use M P five ปืนกลเบา and Chris Redfield use Samurai eight นะครับ Samurai eight of Jill Valentine After two poster GameSpot has spotlight of Chris Redfield Vigilant ก็คือตัวของ GameSpot เป็นคนเปิดตัวโปสเตอร์ Chris Redfield and poster Claire Redfield use the shotgun Her use shotgun of three poster นี่คือความลับว่าแคลร์ใช้ทั้งหมดสามโปสเตอร์ In the present today วันนี้ Leon to appear of three poster ครับ Leon appear three poster him to use the gun Matilda and the flashlight in the hand ก็คือมีการปล่อยรูปนี้หลุดออกมาเป็นรูปที่ Leon เนี่ยถือ Matilda ครับ เนี่ย use the Matilda all H K V P seventy H K V เจ็ดสิบครับ and him the aim of the gun prototype use of Leon Scott Kennedy Resident Evil two remake use flashlight and the gun of two hand คือการใช้มือสลับกันนะครับในอดีต แล้วปริศนาก็คือ Resident Evil Welcome to Raccoon City Character Weakness Leon Kennedy Two Secret in the trailer คืออะไรที่ซ่อนอยู่ในรูปตัวอย่างทั้งหมดบ้าง อาร์ พี ดี Raccoon Police Department อ่า The One นะครับ อาร์ พี ดี นะครับผม and the door to open นะครับ รูปนี้ ไม่มีอะไรนะ Leon Scott Kennedy to lock the gate นี่ก็คือการล็อกประตูนะ Leon turn around Johannes Robert of say the Leon Scott Kennedy him to the new rookie and police officer เห็นไหมครับ นี่ก็คือมาเป็นตำรวจใหม่นะครับ ถึงแม้หน้าตาจะเหมือนขายโรตีไปหน่อยก็เถอะ โอเค แล้วก็เป็นการที่บอกว่าแกเนี่ยรับงานที่ตำรวจเนี่ยกรมตำรวจและคุณ Police Department เนี่ยวันแรกนะครับ ด้วยการใส่ซองปืนเนี่ย him to prepare the fight of youth M one nine one one and after behind the scene not pick in the secret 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 so ก็คือไม่ได้มีแค่รูปนี้ of the behind the scene today the picture of Welcome to Leon appear in the อาร์ พี ดี ก็คือมีการปรากฏของ Welcome to Leon ด้วยครับ ยินดีต้อนรับ Leon นะครับ แต่ไม่ได้ปรากฏในตัวอย่าง and him to prepare เอ็ม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เรียบร้อย เตรียมใช้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หันมามอง Claire and Leon to view of the licker and the light เนี่ยครับ and the light on the เนี่ยครับ on the top เห็นไหมก็คือมีแสงไฟเนี่ยที่มองไปด้วยกันเนี่ยทั้งหมดเห็นไหมเนี่ยก็คือ Licker ยังไม่มานี่ไง มันเป็นลักษณะของเสียงเนี่ยนี่ umbrella เห็นไหมครับ เนี่ยร่ม umbrella ไอ้นี่ทางออกไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยชัดๆเลยเนี่ยลายเด็กเนี่ย umbrella เนี่ย อันนี้ยังไม่มีอะไรรูปนี้ Leon View of the top เห็นไหมครับโจเนตโรเบิร์ตก็ say Leon Scott Kennedy View of Leon Prototype of the two nineteen ninety-eight นี่ก็คือเป็นการมองแบบเดียวกับปี เก้าสิบแปด ครับ The Licker Release on the top นี่ก็คือลงมาจากเพดานครับ แบบเดียวกันเป๊ะ Leon aim the gun เอ็ม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยเล็งปืนออกไปครับ The gate destroyed by zombie เกตถูกทำลายโดยซอมบี้ Leon เล็งปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Jonas Robert to subtitle of Leon to prepare the fight and him to help all the people คือยินดีจะช่วยทุกคนครับเนี่ย เห็นไหมแกพร้อมบวกมากดูแกยิงแรงเลยครับ Leon fight of the hot zombie and all the dangerous ก็คือแกสู้ได้หมดทุกอันตราย and Claire Redfield to view of Leon shoot the gun เนี่ยก็คือเห็นเลยครับว่าเห็นไหมใครเห็นจะจะเลยครับว่า Leon กำลังยิง Jonas Robert to อ่า to say Leon Scott Kennedy in the train เนี่ยครับ the train รถไฟ Jill Valentine Leon And Jill to scare of Leon drive the train ดูหน้าจิวครับ ฮะ นายจะขับจริงๆเหรอ น่าเชื่อใจผมเถอะดูหน้า เหวอไปแล้วครับเจ๊ เจ๊เหวอไปแล้ว กิตติศัพท์นายมันแรงนะ ดูหน้าตาครับ And him to drive off the train เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยคือเริ่มขยับละ ฮะ เอาจริงเหรอ หน้ายังเหวอครับ เอาจริงสิเจ๊ ผมเปิดแล้วนะ เนี่ยครับ แกเดินเครื่องรถไฟครับเนี่ยชัดๆเลยใส่เกียร์นะครับผมไม่น่าให้แกขับเลยครับบุรุษขายโรตีเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับ แกขับอะไรก็พินาศหมดนะครับบุรุษพาลวินาศ วันนี้ได้ฉายาใหม่บุรุษโรตีวินาศ And him to open the light of train The train in Resident Evil two Remake and Resident Evil two nineteen ninety-eight name Galaxy ห้าอ่า Galaxy five thousand Galaxy five thousand and the Resident Evil Genesis All Resident Evil First Title Anderson Movie name the train Alexi อ่า five hundred อ่า five five thousand Alexi five thousand reference of Alexia Atford five thousand นั่นคือเป็นการอ้างถึง Alexia Atford ว่าเป็นชื่อ Alexi ห้าพัน Alexi หรือ Alexia ครับ เนี่ย and him to อู้แกอู้แกบอกอู้ได้เล่นแล้วครับ นี่มันมันตลกละนี่แบบดูซีเรียสดูครับ แก the him say อู้ก็คือเดินเครื่องแล้วอู้แบบดีใจครับประมาณว่าปั่นสุดๆ and Claire use the shotgun and give the armor to the Leon R P D armor to him. Leon prepare the fight. Evan Jokia is the will of Leon ก็คือแกสัมภาษณ์ครับว่าเนี่ยแกมารับบทเป็นลีออนเนี่ยลีออนก็จะเป็นคนที่ดูงงๆหน่อยดูเนิร์ดๆหน่อยแล้วแกก็พร้อมจะบวกกับทุกสถานการณ์ที่มุมกับบอกครับแกเป็นเด็กใหม่ก็จริงแต่ก็อันตรายมากนะครับอเล็กซี่ห้าพันเห็นไหมครับอเล็ก Alex L L C ห้าพัน to reference in Resident Evil one Genesis Alexi five thousand in the movie before นี่คือ Secret นะครับ เป็นการใช้จากหนังอเดสันภาคแรกครับ แค่เป็นหนังสือ Alexi ห้าพัน ครับ และนี่ก็คือ train รถไฟนะครับ Umbrella Corporation Logo เนี่ย and the rail and the rail เนี่ย and the rail of the train นี่ก็คือรางของรถไฟ เห็นป่าวความก็คือตัวเลข เอ แอล ซี เอ แอล ซี five thousand drive ก็คือขับไปตามทาง เนี่ยก็คือเกิดสะเก็ดไฟครับ Leon Scott Kennedy use the rocket launcher aim of the enemy and destroy Chris jump off Resident Evil Welcome to Raccoon City นี่ก็คือการยิงครับเห็นไหมแกเล็งครับ เนี่ยแกเล็งเสร็จแล้วแกยิงครับปุ้มกระจุย Welcome to Raccoon City เฮ้ยเอา Rocket Launcher เลยเหรอนี่แกถามครับคริสถามจะบ้าเลยเอา Rocket Launcher จะฆ่ากันหรือไง ก็ใช่นะสิยิ้มครับยิ้มแล้วก็บอกว่า First Class เนี่ยนะชั้นหนึ่งมันนะคือกวนโอยครับมีหันมายิ้มแล้วบอกว่าชั้นหนึ่งหรือเปล่าล่ะ บอกแล้วนี่ขบวนโดยสารชั้นหนึ่งโอ้โหแซวครับแล้วก็จบตรงนี้แหละครับนี่คือตัวอย่างเนี่ย in the first class how you rocket launcher ทำไมได้จะบ้าเลยใช่ rocket launcher ก็ใช่สิ ชั้นหนึ่งเมื่อไหร่คุณคริสนี่ก็คือการกวนโอยของแกนะครับหน้าตาดู เนี่ยเป็น Exclusive นะครับ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นอ่ะและนี่ก็คือมาส่วนขยายครับของบทสัมภาษณ์เขาบอกว่า Resident Evil Welcome to Raccoon City ในตอนนี้ได้มีการตามติดชีวิตลีออนนะครับผมโดยพูดว่าในตอนนี้ Welcome to Raccoon City เนี่ยได้มีการผลักดันให้แวนโจเกียเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์เวอร์ชั่นของฮีโร่ที่ถูกเขียนบทขึ้นมาใหม่และกำกับโดยโจฮันเนสโรเบิร์ตนะครับที่ต้องการจะ ผลักดันให้ลีออนเนี่ยเป็นตัวละคร ตัวที่สามเนี่ยที่มีบทบาทนอกจากคริสและก็ตัวของ อ่ามีตัวของคริสแล้วก็แคลร์ไหนจะมีตัวของเรื่องราวของจิลวาเลนไทน์อัลเบิร์ตเวสเกอร์และเอดาวองลิลิกาวนะครับซึ่งก็ยังไม่มาตอนนี้ในตอนนี้ก็คือโรเบิร์ตอธิบายว่า Welcome to Raccoon City ต้องการจะกลับไปสู่ตัวต้นฉบับของเกมฉบับที่สองก็คือรีเมคเราต้องการให้ลีออนเนี่ยเป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็ดูเป็นฮีโร่ที่มีความกระอักกระอ่วนก็คือไม่ได้เป็นฮีโร่แบบจ๋าในขนาดนั้นโรเบิร์ตต้องการให้เขาดูเป็นตัวละครที่เหมือนขี้เล่นคล้ายๆพวกตัวละครหลายหลายๆภาพยนตร์หลายๆเรื่องครับที่พระเอกมันกวนโอ้ยหน่อยๆซึ่งลีออนในตอนเนี้ยเขาเองนั้นต้องการจะตามหาใครสักคนซึ่งเป็นเรื่องราวของคลาสสิกของลีออนที่เป็นหนึ่งในชีวิตที่น่าติดตามผู้กำกับได้บอกว่าในตอนนี้เนี่ยเราต้องการให้อย่าไปยึดติดมากกับการ ให้ต้นฉบับเป็นเหมือนจากเกมทั้งหมดเราต้องการจะสร้างเรื่องราวใหม่แล้วก็อย่างเนี้ยเราก็ยังมีการใช้กิมมิกนะว่าเขามีการใช้ Rocket Launcher ด้วยนะซึ่งเป็นหนึ่งในสุดยอดวุฒิคลาสสิกตลอดกาลนอกจากนั้นโรเบิร์ตยังบอกว่าเขาให้อิสระแคลร์เต็มที่ในการสร้างเรื่องราวใหม่เห็นไหมครับเนี่ยคือคำตอบว่าโรเบิร์ตให้อิสระเต็มที่สำหรับแคลร์นั่นคือคำตอบว่าทำไมแคลร์ถึงเด่นกว่าลีออนตอบได้เลยครับคำตอบอยู่ตรงนี้ แล้วในตอนนี้คำว่า Liberty คือเสรีภาพครับให้เสรีเต็มที่เลยแคลร์จะทำอะไรก็ได้ แต่ลีออนจะอยู่ในกรอบของเนื้อเรื่องหลักดังนั้นแคลร์คือตัวที่ทำลายกฎเกณฑ์ครับเป็นคนทำลายกรอบครั้งแรกโลก Resident หลังจากที่ผู้กำกับไปบอกว่าชอบมากในรีเมคแต่วันนี้กลับบอกว่าใช้คำว่า Liberty เลยครับเสรีภาพครับ สุดจริง แล้วก็พูดต่อครับ ทอมฮอปเปอร์เนี่ย The Faithful and Immersive Film Reboot เขาบอกว่ามันเหมือนรู้สึกเหมือนเกมไปนะ ทอมฮอปเปอร์เนี่ยก็คือหนึ่งในตัวละครนักแสดงเนี่ย ทอมฮอปเปอร์นี่น่าจะเป็นเอเวสเกอร์ แล้วก็บอกว่าในตอนเนี้ย The franchise first two game in Deadly Virus Cause Zombie Outbreak คือใช้เกม สอง ภาคครับ โดยมีสาเหตุมาจากการระบาดของตัวอ่าไวรัส Welcome to Raccoon City จะมีตัวละครดังๆอย่างนีลแมคโดนัลล์ก็คือเอสวิลเลียมเบอร์กิน มารินเมสปาทูริสตาเทเวอร์ และโดนัลด์ล็อกออฟชีฟแอนไอรอนครับ Resident Welcome to Raccoon City ในตอนนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เราเซตเรื่องราวของของเกมอะไรต่างๆ มากมายเนี่ย แล้วก็ยังมีการกำกับร่วมโดยควบคุมการผลิตโดยคอนแตนตินฟิล์มในอดีตก็คือ คอนแตนตินฟิล์ม in the part of Resident Evil Movie Genesis and the Six Chapter of Resident Evil ก็คือ หก ภาค Behind Netflix ก็คือพวกเขาอยู่เบื้องหลัง Netflix ด้วย Live Action Resident Evil Series Focus on brand new character and both adaptation Resident Evil franchise share the same producer possibly to take place the same universe คือต้องการจะสร้างเรื่องราวตัวละครใหม่ๆ ซึ่งอยู่ใน universe เดียวกัน Resident Evil Welcome to Raccoon City มีกำหนดฉาย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนทั่วโลก อย่าลืมเช็คดูด้วยล่ะว่าพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยครับ โอเค ก็เพิ่มเติมว่า Resident Evil Welcome to Raccoon City ในตอนนี้เขาบอกว่าบริษัทยาที่ยักษ์ใหญ่ที่สุดอย่าง Pharmaceutical เนี่ย Umbrella เนี่ยที่บูมเติบโตสูงสุดใน Raccoon City ในตอนนี้ได้ล่มสลายลงเนี่ยในเมืองตะวันตกเนี่ยไอตัวสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในเมืองนั้นก็คือซากการล่มสลายและปีศาจที่ถูกปลุกกลับขึ้นมาสู่พื้นผิวพื้นผิวของของ Raccoon City ปีศาจที่ถูกปลดปล่อยในตอนนี้และกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ต้องร่วมมือกันในการเปิดโปงความจริงว่าอะไรอยู่เบื้องหลัง Umbrella และจะต้องทำภายในค่ำคืนนี้เท่านั้น นี่แหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการแกะรอยช็อตต่อช็อตกับกระผมแมนักมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้แมนดังมาเตอร์ เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับแมนดังมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ Thank you for your all member and to your soul military shot by shot by Team Resident Evil Series Man Dark Matter Game of Knowledge and Information in the subscribe and like. Thank you. ขอบคุณครับ